จะซื้อเอาไว้หลังเวทีเครื่องนึงเออเอามาไว้นับเงินเจ้าภาพนี่แหละ
คุ้มใส่กันมาสั่นไหมแม่หมู่บ้าน
ติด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 มันแต่บอกเคยอยู่ในธนาคารเนาะ บอไอ้พันห้าเขาจะเอามาให้ว่า
ปานนั้นจักหน่อยเขางานบุญนี่แล้วเดือนกุมภามีนานี่ เออเห็นบางปีนั่นเขาได้นับวันเหรียญ
เอาเรียนก็แบ่งเศร้า
แต่ได้ว่าเดี๋ยวลองใช้ดูก่อนพี่ถ้าเผื่อมันมี แตงไว้เราเด็ดเดี๋ยวมาหลังไปที่แล้วล่าสุดเนี่ย
นับจนว่าแก่ นับจากตีสองเออ
ตามจริงคุณเราได้สีเดียว
กาฬสินธุ์บ้านเจ้าเลยจุเรียน
อีกบ้านหนึ่งอยู่หนองคาย
ครับนี่มันเอาแต่เหรียญใจชื่ออะไรวะเขาก็ไปรับบางหัน เอาแต่เขาเราไปรับบาง
เออเออ
ที่ที่เขาพายังพาไปรับเงิน
เออ ที่เขาไปนอนหลังขากหลังเวทีน่ะนะเอื้อยอัน เอื้อยอันเอียงก็เหรอ
บ้านนั่นแหม่บ้านเอเป็นเรื่องไอ้แน่
ก็ได้เขามีต้อง
เออ
เนติ
แถวต้องมีเครื่องเงินเครื่องนับเหรียญ
บ้านเอื้อยที่มาหลังเวทีได้เห็นแหมบ้าน
แม่แน่เนติแหม่ เป็นเรื่องว่าไอ้เว้าให้พระอาจารย์แหม่
โอ้โอ้โอ้
เออ
โหแล้วโหแล้ว
โตตัวเป็นผู้ไปรับเงินกับไอ้แล้วเงินแบ่งไงแล้วบ่จ่ายเด้
เออเออ แม่น มาเตะละสองเกียร์ว่าจิตนะมาเตะละสองเกียร์
เออ
เตะละแล้วแล้วหมอลำก็จิแล้วโอ้โหจะบอกกันรู้ว่ามันมันจะหมดเวลาเลยกูเจ้าก็หนีมาแล้ว ไม่ง้อเขาก็ไปเตะละ
ไม่บอกบอกเต็มทางเขาเถอะนะ รถต่างๆ
อีหลีไปหัวอีหลีฟักอยู่
ปะ
ได้อีหลีตะกี้ เอาเฮ็ดจังไดฉันสิได้น้ำบัดนี้
เริ่มผู้ขับรถแหม
ฮะ เอาฉันฝากเธอกล่องก่อนเนี่ย เออฉันฝากก่อนเด้อ
อยู่นี่
งานสวยก็เออแต่ว่ายางอ่อนยางอ่อนเลย ยางอ่อนเลยยังแค่
เอาพี่ใหญ่เราบ่มาสิ ว่าว่าไง
รอก็ไม่รัดนะคะ แต่ไม่อยากนั่งกิน
นั่งใกล้กับทอดรถ หมูอยู่นั่น ทอดจะหนังไก่ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิโทรมาบอกทางเจีย ทางเจียมันมีเงินน่ะซุ่มหวนมาให้เดี๋ยวเจ้าห้าห้าเพิ่นซื้อบ่ได้ไปเอาเงินเดือนเดี๋ยวสิโทรบอก
ไปฮัลโหลแล้ว
ไป
เนี่ยเนี่ยโอ้โอ้โอ้ยอหย่าง ไปนั่งข้างหลังน้ำเล่าไปโอ้โอ้ย
นั่นเที่ยง
แล้วอยากให้เจ้าไปนั่งข้างหลังน้ำ
โอ
นั่งข้างหลังกับเขา
้
เออนั่งข้างหลังกับเขาได้ยินปะ
โอ้ยพี่อาร์ตอย่างนั่งล่ะ
<laughs> นั่งข้างหลังกับเขาบ่ได้ยินติไปนั่งข้างหลังกับเขาพี่น้องวันนี้นั่งข้างหลังไปด้วยกันนะคะโอ้ยฟินมาก ไปนั่งข้างหลังกับเขา มานั่งข้างหลังกับเขา
กับบ่ปานนั้นดอก
อาจมึงอย่าลืมโทรศัพท์มึงเนอะ โอ้ยเบิ่งอันนั้นช่วยแน่น่ะนะเบิ่งอันนั้นช่วยด้วยนะนะเบิ่งรถเอบีมึงจัง <laughs>
รถไปใส่
บายบาย มาคือสิไปรับจ้างตัดอ้อยแท้
มามามาเร็ว
เออ บายบายค่ะ
จอดเด็ดจ้าจอดเด็ด
ไปได้ยัง
มาเบิ่งจอดเด็ดหลายๆด้วยจ้า
โอ้ยทั้งเกือบทั้งแม่กินน้ำกัน
เออมาเอาโทรศัพท์เธอนี่
จอดเด็ด
เอา
ตามนี่แหละค่ะพี่น้อง